ที่ หนึ่งรีเสียงก่อน โอเคเรามาต่อเลยเมื่อกี้ลืมใส่ไมค์เฉยๆ เสียงมันไม่ค่อยคงดังแล้วมั้ง เอาเข้าเกมกันเลย เกมนี้มีชื่อว่า อะไรนะ มันหน้าเมนูมันมีชื่อไหม มันไม่มี เอ้ย ไม่มีคิวคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยเลยแถบ โอเค เข้าเกมกัน เกมนี้ก็จะแค่เป็นเกมคนตัวอ่อนโง่ๆ แล้วก็รับเงินตอนนี้มีเงินอยู่ 10,000แม่งต้องหาเงิน 10,000ยากอะแต่ตอนเนี้ยแบบเทพทูเลยหาง่าย แบะ โอ้โหยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่กอดโอ้โห20,000โอ้ยดูดิแขวข้างบน ข้างบน ข้างบน เออ โอ้ไม่กัด20,000เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้มีคนโทรมาแล้ว เออ ต้องไปบางพีชิบหาย งั้นคลิปนี้ก็เต็มไว้เพียงเท่านี้ EP หน้า EP หน้าเกิดน้อยเนี่ยมันคลิปนี้มันสั้นๆ เอาไป ขอรอบสุดท้าย เดี๋ยวนะ เกิดผิดพลาดไปหนึ่งเย็บ ไปเลย ไป รอบสุดท้าย เย้ยไม่